ผมจะถามแกว่ามรมย่อมาจากอะไร ตอนนี้เรารอพี่โก้มาเนี่ยฮะ โอ้มาครบทีมเลยครับมีอ่า มีพี่โก้จันออฟ พี่โจก็มาเอาละ มากันเยอะมากันเยอะวันนี้นะครับผมการท้าแข่งของเรานะครับเมียโดนขังเนี่ย พี่แก้วกลับบ้านมรมคือมรมนี่มันย่อมาจาก มากับเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันมกม มรมนี้น่าจะย่อมาจาก มารถอะไรสักอย่างหนึ่งนะมาอะไรมาเนี่ย ตอนนี้ครับผมจะถามแกผมผมก็อยากรู้ไง ไอ้นุกไอ้นุกไอ้นุก ผมมีอะไรจะถามพี่หน่อย ไม่ผมไลฟ์สดมามานี่มานี่มานี่
มีอะไรถาม
จริงๆมันเป็นคำถามที่ผมค้างคาใจมานานมาก
อะไรอะไรอะไร
อ่า ผมถามพี่อย่างหนึ่งได้ป่ะ
ว่า
นั่งก่อนนั่งก่อน
ใช่ใช่
ใช่จริงๆพี่พูดมาก็มีเหตุผล
ใช่เยี่ยม
โอเค วันนี้อยู่กับเจ้าตัวแล้วนะครับ
ครับ
ผมอยากถามว่ามรมย่อมาจากอะไร
มลม
มารถอะไรมารถอะไรมรมนี่
มากับเมีย
ไม่ใช่ จุดประเด็นเด้อมิวมึงอ่ะ มา
มา
อะไรนะ
มรม
มารถ
ครับผมอันนี้คือจะไหม
หมวย มารถหมวย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
มึงก็ให้กูพูดแบบนั้นแหละ
แต่ว่าพี่รู้ไหมว่าจูเนียร์พูดไปแล้ว
พูดว่า
มารถเมีย
จังไรมาพวกนี้
จริงๆแล้วน้องไอ้บอกมากครับพี่
มันเป็นไผ
ฮะ
มันเป็นไผ
ผู้ใด
บอกว่าหันที่บอก
โอ้น้องน้องไอโก้ว่าสั่นเขาว่า
บ่
แมน
บอกโก้บอกโก้
เออใช่จริงๆที่ที่พี่นุกพูดมาก็มีเหตุผลจริงๆอ่ะผมผมรู้ว่าพี่นุกอ่ะเป็นความในใจที่แกอยากพูดมานานแล้วแหละแต่แต่บางทีแกก็ไม่กล้าพูด
เออ เออ
ก็แบบอาจจะอ่าคือนี่อย่างงี้อย่างงี้นะ
บอกแซงแซงรองเท้าไปแซก
อันยืมน้องเจ้ายืม
รองเท้ากู
โบแมนเขาไม่รู้คอยบ่ได้เอารองเท้ามา
เอาละอันไอ้น่ะแล้วใส่รองเท้าเร็ว
พอ พอเจ้าเลยว่ายืมน้องจูเนียร์ก็ได้ว่า
สี่พัน
สี่พัน
หมายถึงหมายถึงค่ารถมานี่ดิ
สี่พัน ค่ายืมนี่สี่พัน
ปะ
ว่าไอ้ซื้อมาจากบาท
หมื่นสอง
สามพันห้า
เอา ขึ้นห้าร้อยมาเดียว
เอาไล่เอาไล่
เอ้าแล้วแล้วได้ข่าวพี่พี่มีมีข่าวแว่วๆมาว่าพี่ไปนวดจริงหรือเปล่าเขา
ไม่ไปนวดไหนวะ
เขาบอกว่าพี่ไปนวดกับพี่หมวยเขาสั่น
อ๋อชวนหมวยไอ้หมวยชวนอยู่
อ๋อเหรอนี่คือพี่โก้เจ้าตัวมาแล้วแต่จริงๆอ่ะผมก็ผมก็ค้างคาใจมานานแล้วคือมรมมาอะไรนะ
อยากบอกผิด มารถหมวยอ่า
อืมอ่าแล้วมกมเหรอพี่
ฮะ
มกม
มกม
อืม
มากับหมวยอ่ามันเหมือนกันเหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกันอย่าคิดมาก
อืมอ่าอืมอืม อืมค้างคาใจน้อง
อ่าแล้วมึงถามอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลงเขาเนี้ย
แต่จริงๆก็ไม่น่าจะถามอีกนะคือมรมย่อมาจากอะไรนะ
มออะไรนะ
ม
มารถหมวย
คืออีกนิดนึงกลมกล่อมกลมกล่อมอีกนิดนึงนิดนึง
อ่า อืม
ถ้าพอไอ้แล้วสิตอบอีกแบบนึงได้บ้างครับ
อ่า
แมนน้องเจ้าก็สิตอบอีกแบบนึง
อ่า
แมน แต่ว่าพี่นุกก็ตอบอีกแบบนึง
อาจารย์วิจารณ์คำนี้อะไรนะ
มมกม
มกม
อืม
มากับมีหมวยหมวยอ่ามากับหมวย
อีกนี้ไปแล้ว
พอแล้วแจ็คกูขอร้องแหละแจ็คขอร้องแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่นุกคือได้ใจมาก
อืม
จะรอบจะรอบ ไม่เอาขอถามมันหนึ่งเจ้าดู อันนี้เขาอาจจะมาด้วยกันเอาขอเล่นสดขอเล่นสด อันนี้เขาอาจจะมาด้วยกัน
ไอ้ไอ้สอนมาบอก
จริงๆจริงๆอ่าพี่นุกอาจจะไม่ได้พูดอะไรแต่แต่ผมอยากถามจากใจเจ้าเลยนะ
ครับ
มรมย่อมาจากอะไรมารถอะไร ถ้าความเข้าใจของเจ้านะมรม
มรม
ใช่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 
มารถแม่ป่ะ
ไอ้ มันไม่ไม่ใช่ดีมัน ครับ
มี มี แฟนคลับเขาส่งของมาให้พี่นุ
อ๋อนี่ไงพี่นุกไง
เออ ไอ้นุกรับของนะไอ้
สวัสดีจ้า เอฟซี
ครับ
ที่รัก
เอา มรมความคิดของเจ้า
มารถแม่
จริงหรือเปล่า
แวบแรกคิดแบบนั้นนะ
แบบแรกเหรอถ้าแบบสองอ่ะ
อ่า ถ้าถามย้ำแบบนี้ต้องมารถเมียแล้วแหละ
มันค้างคาใจเนาะ
ทำไมอ่ะได้มาจากไหนคำย่อ
คือเขาเขาพิมพ์มา มาแล้วครับ
นี่จริง
คุณครับ จริงๆมันเป็นค้างค้างคาใจของผมไงคือผมก็คิดนานเลยเขาญี่ปุ่นครับนั่งอยู่ไหนนี้ไอ้บ่เห็นหรอ ครับก็คือคือผมค้างคาใจไงพี่เขาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยมรมมรมผมก็ผมก็เลยอยากมาถามเจ้านี่แหละแต่ถามพี่นุกไปแล้วเมื่อกี้
ไอ้นุกเขาตอบว่า
มารถมิวหมวยแกบอกงี้
เอาบ่อ๋อ
ใช่ มันมันค้างคาใจไง สำหรับพี่นุกนะแต่ก็
มรมเหรอ
แต่ก็เข้าใจพี่เขาอยู่เขาอาจจะแบบอ่าอย่างเงี้ยนะ ลองเรียกพี่โจมาถามได้ไหม
ได้ไอ้โจไอ้โจ
พี่โจพี่โจผมค้างคาใจ
ไอ้ถาม
<laughs> วิ่งหนีแล้วทุกคนแกแกแกวิ่งหนีผมแล้วแกกลัว
ใครได้สุด
กลัวกลัวกลัวผม
อันนี้ก็พลังมาเตะเขา
สวัสดีครับ
อันนี้ก็พลังมาเตะ
สวัสดีครับ
ไอ้ใช่นะครับ พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมค้างคาใจมานานมากเลย
อ่า
มรมถ้าความเข้าใจของพี่คือแบบแรกของพี่นี่คือคิดว่ามามารถอะไรมา
มรม
ใช่ใช่ความคิดของพี่อ่ะ
ที่ว่า มารถไอแมนหรือเปล่า
โอ้ไอแมนก็อันนั้นมันอมแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่นุก
มามารถ
ลองลองลองตอบตามความคิดดิมารถอะไรนะ
อ่าเราตอบ
มามารถเมียด้วย
เดี๋ยว <laughs> เอาเอาไอ้นุกไอ้นุกขึ้นไปลง บูบเลยทุกคน มาบูบเลย
รถแมนรถแมน
ออกมารถแมนแล้วมกมล่ะพี่
มกม
มากับใครมากับอะไร
ก็มารถแมนแล้วก็กลับรถแมนนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้คืออีกนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วมันกลมกล่อมมันเป็นความค้างคาใจพี่โจ
เออ
อาจจะกลัวพี่ชายด่าก็ได้เนาะบางทีเราก็อาจจะแบบกลัวแกว่าเนาะแกก็ไม่กล้าพูดอะไรมากนะครับพี่โจนะครับวันนี้มาลงสนามด้วย
ใช่ใช่
ผมก็โดนๆมาเถื่อได้นี่
โอ้
มาตีกับไอ้พร้อม
เดือนหนึ่งแหละ
ฮะ
รอบเดือน
รอบเดือน <laughs> รอบเดือนแล้วนะครับพี่โจมีรอบเดือนแล้วนะครับ
เอ่อ ว่าสิได้จักสิได้จักยกมื้อนี้
อ่านะครับผมจักตังหนึ่งเนาะ
ก็น่าจะประมาณ
ตอนนี้ก็ เราก็จะ ลงสนามแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พี่โจไปวอร์มผมก็สิไปข้างใน
อ่า ผมว่าผมว่า
ได้จะเข้าแล้ว
โอ้น่ากินขึ้นแล้วเหรอ
กล้าๆหน่อย ถึงกับวูบใช่ครับวูบเลยเมื่อกี้คือวูบเลย ผมรู้แล้วผมจะถามพ่ออีกรอบหนึ่งพ่อครับ พ่อครับ ผมมีแนวที่ถามพ่อไหมครับ
มา
ผมอยากถามว่าความเข้าใจของพ่อคือมรมนี่คือย่อมาจากมารถอะไรครับ
ฮะ
มรมย่อมาจากมารถมารถอย่างครับพ่อ ความความเข้าใจของพ่อนะครับความคิดของพ่อแบบแรกเลยครับ
ห่วย มาจากไหนตัวย่อนี่มาจากไหน
มเขาพิมพ์มาครับผมก็เลยมาถามพ่อครับผม ผมอยากรู้ว่าคนส่วนมากเขาสิคิดจังไดนะครับพ่อ มรม
มา
มารถอหยัง เสีย
เอ็ม อาร์ เอ็ม นี่นะ
นั่นครับเป็น
มารถมาม้า
มารถมาม้าอ่า
ได้ไหม
ได้ครับพ่อ
ได้ไหม
แล้วจูเนียร์ตอบผมอีกแบบหนึ่งนะครับพ่อ
จูเนียร์ตอบว่าไง
ตอบว่ามารถเมียว่าท่าน <laughs> ผมใจไม่ดีเลย
ว่า แล้ว ที่มาของคำนี้มาจากไหน
มาจากพี่พี่โก้เราไม่มาครับ เขาก็เลยมรม มารถ
เกิด
มารถใช่พ่อ
เกิดเกิด
<laughs> มันเกิดประเด็น
เกิดเราพูดไปแล้วเดี๋ยวมันมันเกิดอาจจะเกิดความเสียหายถ้าไม่เสียหายก็ดีไปครับโจสวัสดีครับ
มันจะเกิดความเสียหายนะฮะ
ถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลที่สาม มันจะแย่นะแต่ถ้าถ้าถ้าไม่มีอะไรมันก็ดีไป
ใช่ครับแต่บุคคลที่สามผมคิดว่าน่าจะเป็นน้องจูเนียร์นะครับตอนนี้จูเนียร์น่าจะโดนโดนกักขังนะครับพ่อ
ใช่ไหม อ่าโดนโดนโดนทุกอย่างโดนโดน
โอเค ผมขอปิดไลฟ์นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะไปลงสนามเตะบอลแล้วนะครับขออนุญาต มารถเมย์อันนี้ก็ถูกนะครับผมคนโก้พูด <laughs> พี่โก้ก็มีความ อาจจะมีความคิดแบบนั้นจริงๆแหละเนาะ แต่ห้ามไพ่คือเราห้ามความคิดคนไม่ได้หรอกทุกคนนะคะก็ ฝากแซกไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากเพจด้วยนะครับผมแซกร้านยายแหม่มซิงมิวสิกนะครับฝากกดติดตามแซกด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้พาทีมงานบ้านสิงห์ทุกคนมาเตะบอลด้วยพี่นุกอ่าพี่นุกนำทีมโดยพี่นุกพี่สิงห์นะครับผมมาซ้อมบอล นะครับยังไงก็แซกเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมบอลก่อนนะครับยังไงไว้เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ